สาระประวัติศาสตร์
ตัวอย่างความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้ข้อมูลแก่ผู้สืบค้นทั้งความจริงและข้อเท็จจริง ความจริงหมายถึงข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบและได้รับการยอมรับว่าเป็นจริงเชื่อถือได้ ข้อเท็จจริงหมายถึงข้อมูลที่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบ และจะมีทั้งความคิดเห็น ข้อสันนิษฐาน ความเท็จ ความจริงปะปนรวมกันอยู่ ตัวอย่าง การจำแนกความจริงกับข้อเท็จจริง จากพระราชหัตถเลขาบางตอน ในพระราชนิพนธ์ไกลบ้าน ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การที่จะออกจากสิงคโปร์และออกจากปีนังนั้น เป็นแล้วแต่จะโปรดทั้งนั้น จะให้ออกเรือเมื่อไรก็ได้ แต่เราจะต้องเกรงใจเขา บอกแต่เวลาที่เราจะต้องการ คือต้องการเวลาแต่สี่โมงเช้าไปถึงบ่ายสองโมง แกจึงกะจะออกจากสิงคโปร์บ่ายสี่โมง ถึงปีนังวันศุกร์สิบทุ่ม ลงมือบรรทุกของบ่ายสี่โมงจึงจะออก ถ้าเราจะโยให้แกไปออกต่อค่ำก็ได้ แต่เห็นว่าพอแล้ว จึงได้ตกลงกันเช่นนั้น ข้อความที่ยกมาเป็นตัวอย่าง เป็นข้อความตอนหนึ่งในพระราชหัตถเลขา ฉบับที่หนึ่ง ลงในวันที่ สอง เมษายน รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบหก หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นช่วงที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จทอดพระเนตรเรือที่จะนำเสด็จไปยุโรป พระองค์ได้ตกลงกับกัปตันเรือ เรื่องเวลาที่เรือจะออกจากสิงคโปร์ไปปีนัง อยู่ในประเทศมาเลเซียในปัจจุบัน นักเรียนอาจจำแนกข้อมูลจากหลักฐานว่าข้อความใดเป็นความจริงและข้อเท็จจริงได้ ดังตัวอย่าง ความจริงคือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์ให้เรือออกเวลาใดเวลาหนึ่ง ระหว่างเวลาสี่โมงเช้า ไปถึงเวลาบ่ายสองโมง ข้อความนี้เป็นความจริง เพราะปรากฏข้อความอยู่ในพระราชนิพนธ์ไกลบ้าน ซึ่งพระองค์เป็นผู้บันทึกเอง ข้อเท็จจริงคือ กัปตันเรือได้กำหนดเวลาออกเรือ เวลาบ่ายสี่โมง และคาดการณ์ว่าเรือจะไปถึงปีนังในวันศุกร์เวลาสิบทุ่ม ที่จัดว่าเป็นข้อเท็จจริง เนื่องจากเรืออาจไม่ได้ออกตรงเวลาและไปไม่ถึงปีนังตามที่กำหนดไว้ก็ได้ ข้อเท็จจริงอาจเป็นความจริงได้ ถ้ามีหลักฐานอื่นมาสนับสนุน เช่น ถ้ามีหลักฐานว่ากัปตันเรือออกเรือตามกำหนดเวลา และถึงปีนังตามเวลาที่ได้กำหนดไว้ ข้อเท็จจริงนี้จึงจะเป็นความจริง นักเรียนควรฝึกฝนการจำแนกความจริงและข้อเท็จจริง จากข้อมูลในเอกสารต่างๆ เพื่อให้ทราบว่าเหตุการณ์ใดเป็นความจริง เหตุการณ์ใดเป็นข้อเท็จจริง